คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ดีเลนหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมากดเบอร์โทรติดต่อกลับไปที่วังบุรพาเพื่อให้คลายข้อสงสัยของเขาที่มีต่อพี่ชายเพียงคนเดียว สวัสดีค่ะ วังบุรพาค่ะ นมล่ะครับ อ๋อ คุณนมอยู่ในห้องครัวนะคะ เอ๊ะ คุณชายเหรอคะ ใช่ครับ เดี๋ยวชายเอมจะไปตามคุณนมให้นะคะ โอ้ไม่ไม่ต้องครับ คือ ผมแค่ นมคะ คุณชายโทรมาค่ะ ทันทีที่สิ้นเสียงของคนปลายสาย ดีเรนรีบเอ่ยน้ำเสียงเข้มด้วยความร้อนอกร้อนใจ แต่แล้วกลับเป็นชายเอมที่รับสายของเขา คุณชายเหรอคะ ใช่ครับ เอ่อ คุณพี่ไปทำงานหรือยังครับ ท่านชายออกไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ดีเรนถอนหายใจดังเฮือกเมื่อได้ยินคำตอบจากนวลชวี ไม่มีอะไรครับนม แค่นี้นะครับ กราฟหันมองหน้าดีเลนด้วยความสงสัย ทำไมอย่างคุณชายดีเลนถึงต้องสงสัยอะไรในตัวพี่ชายของตัวเองขนาดนั้น พี่ดิออไม่สบายเหรอ ดีเลนวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะเรียน แล้วยังคงทำสีหน้าครุ่นคิดอยู่อย่างนั้น ก่อนจะหันกลับมาตอบไปแบบส่งๆ เปล่า เมื่อได้ยินคำตอบแบบส่งๆ ยิ่งทำให้กราฟงวยงงสงสัยไปมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก หรือว่าแกเองที่ไม่สบาย ฮะ ไหน กราฟโอบกอดร่างบางของเพื่อนสนิท แล้วขยี้ศีรษะด้วยมือเปล่า เพื่อเตือนสติให้เพื่อน ตื่นจากอาการเบลอๆ อย่างที่เขาเห็นอยู่ในขณะนี้ เอา นักศึกษา พร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง เสียงของอาจารย์ประจำวิชาที่เดินเข้ามาเพื่อทำการสอนในชั่วโมงของเช้านี้ กราฟและดีเลนจึงรีบคลายมือออกจากกันทันที ดีเลนชี้หน้ากราฟแล้วกัดฟันแน่น ทำให้อีกคนแอบหัวเราะคลิกๆออกมาอย่างชอบใจ อัชวินยืนรอรับคุณชายหลังเลิกเรียนตามปกติอย่างเช่นทุกวัน เขาเดินตรงมาหาดีเลนและกราฟเพื่อนสนิท สองคนที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรส จะไปไหนก่อนไหมครับคุณชาย ดีเลนหันไปมองตามเสียงด้วยใบหน้าแดงกล่ำทันที ที่ได้เห็นหน้าของเจ้าของเสียงนุ่มทุ้มนี้ อาม ก่อนพูดชื่อนั้นเบาๆ พร้อมกับบิดตัวไปมา ทำให้เพื่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้า เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้ แกจะเขินอะไรวะไอ้คุณชาย ไม่เคยเห็นหน้ามันหรือไง ไอ้เจ้าอามเนี่ย เจอกันอยู่ทุกวัน ยังจะเขินอยู่ได้อีก ดีเลนหันควับมาทำตาเขียวใส่เพื่อนรัก ที่พูดหยอกล้อเล่น พร้อมกับหัวเราะร่าอยู่อย่างนั้น ไม่ได้เขินซะหน่อย ใช่ไหมอาม ตอนนี้คนที่เริ่มขำไปด้วย กันกับกราฟกับเป็นอัชวิน เพราะเขาสะดุ้งโหยง เมื่อคุณชายหันมาถาม เพื่อแก้เขิน เอาดื้อๆ จนเขาตั้งตัวแทบไม่ติด ครับผม คุณชายว่ายังไง อามก็ว่าอย่างนั้นล่ะครับ อัชวินยิ้มหวานจนปากบานใส่อีกคน ให้เขินหนักจนตัวลอยขึ้นไปอีก เขามองเห็นดีแลนหน้าแดงกล่ำจนถึงใบหู พูดอะไรไม่ออก จึงคิดว่าเปลี่ยนเรื่องคุยจะดีกว่า ว่าไงล่ะครับ อยากไปไหนไหมครับ ไม่หรอก ไม่คิดจะไปไหน ดีเลนรีบตอบเสียงสั่นด้วยความเขินอายยังไม่หาย ไปเที่ยวไหมครับ ไม่เห็นคุณชายไปเที่ยวนานแล้ว อามพาไปได้นะ อาม เที่ยวบ่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ คุณพี่ก็เคยห้ามอยู่ตั้งหลายครั้ง ไม่ไปดีกว่า <laughs> เก่งจัง อัชวิน เอื้อมมือไปกุมที่แก้มเนียนของดีเลนอย่างอ่อนโยน พร้อมกับส่งยิ้มละมุนด้วยความปลื้มใจที่คนที่เขารักคิดดีและทำดีอย่างที่เขาหวังเอาไว้ อะไรของนาย นี่ฉันโตแล้วนะ มาชมกันเป็นเด็กอยู่ได้ ก็อามดีใจนี่ครับ งั้นไปที่บ้านอามนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ที่อามจุดพลุเมื่อคืน จริงดิ อยากเห็นเหมือนกันน่ะ ดีเลนตอบเสียงใส อัชวินมองเห็นแววตาเป็นประกายเหมือนเด็ก ที่เหมือนเด็กที่แม่จะพาไปซื้อของเล่น ยังไงอย่างนั้นเลย ดวงตาของดีเลน ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกเอ็นดูขึ้นมาเหลือเกิน ดีเลนจดจ้องประสานสายตาหวานซึ้งอย่างเผลอใจ ตัวของเขาล่องลอยไปในอากาศ ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นจากภวังค์ เมื่อถูกเสียงหนึ่งรบกวนขึ้นมา ทำไม ทำไมถึงไม่ไปคุยกันบนรถวะ กูแม่งเป็นอากาศธาตุไปอีกแล้ว พอพวกแกสองคนอยู่ด้วยกันทีไร กลายเป็นอากาศทุกทีเลย เอานี่แกยังอยู่ตรงนี้อยู่เหรอวะกราฟ โอ๊ยโทษทีโทษที ก็นึกว่าไปไหนตัวไหนแล้วซะอีก โทษทีเพื่อนโทษที ดีเรนหันไปหัวเราะชอบใจ และบวกกับความสะใจนิดๆที่ได้เอาคืนไอ้กราฟบ้าง พร้อมกับยื่นมือไปแตะที่หัวไหล่อย่างปลอบโยนเพื่อนเบาๆ ก่อนจะลุกพรวดขึ้น แล้วเดินสวนออกไปยังรถสปอร์ตของอัชวินที่จอดรออยู่ ไปกันเถอะอาม ครับ อัชวินเดินตามสุดที่รักของเขาไปติดๆ แล้วแอบยิ้มหวานกับความเป็นเด็กดีของเจ้าม้าน้อยของเขาอยู่ข้างหลัง เป็นเรื่องดีจริงๆ ตอนนี้ได้ยินใครๆ ก็พูดถึงดีเลนของเขาในแง่ที่ดีขึ้น แม้แต่ท่านชายเอง ก็ยังเอ่ยชมขึ้นมาว่าดีเลนว่าง่ายยิ่งกว่าเดิม ดีใจจริงๆจบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ